เมื่อชาวเจียงโซท่องไปในกาแล็กซี่ ทำให้ต้องพบกับภูตปีศาจ เรื่องราวอันน่ากลัวเริ่มต้นขึ้น ว่ากันว่าในวันนั้น ผู้พิพากษาของ Ten Lord Commission ได้รับคำสั่งให้ไปปราบปีศาจ
เออคือว่า
เด็กใหม่เหรอ
มารยาทไปไหนหมดนะ
ขอต้อนรับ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 
ขอต้อนรับขอต้อนรับ
ขอต้อนรับ
ทำไมเข็มทิศมันถึงได้ หรือหรือว่าจะ
เธอน่ะเหรอ เด็กใหม่น่ะ ระวังหน่อยสิ ไม่เป็นไรใช่ไหม ให้ฉันช่วยเองนะ
ก๊กก๊กประตูจะต้านไว้ไม่ไหวอีกแล้ว ก๊กก๊กก๊ก ประตูกำลังจะเปิดออกมาแล้ว มือเย็นของข้า <laughs> ก็เจ้าบอกอยากฟังเรื่องหลอนเพื่อเพิ่มความกล้าไม่ใช่เรื่องไงเล่าแล้วนี่ก็เรื่องที่เจ้าทำงานวันแรกไงถึงได้สั่นเป็นเจ้าเข้าแบบนี้ล่ะ <laughs> หืม เออ อืม
วันนี้พักการฝึกความกล้าไปแค่นี้ก่อนเถอะค่ะ
คิดจะหนีงั้นเหรอไม่มีทางหรอกเนอะ <laughs>